การ set up ของอิ๋วอิ๋วจะแบ่งเป็น สาม แบบใหญ่ๆ นั่นก็คือแบบแรกนะคะ set up เครื่องสำอางที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง แบบที่สองค่ะ เป็นการ set up เครื่องสำอางที่จะเตรียมติดตัวออกไปข้างนอก และอย่างที่สามนะคะ อิ๋วจะพามาดูนะคะว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยเขามีเครื่องสำอางที่ set up ไว้แบบไหนกันบ้างนะคะ ไปดูแบบแรกกันก่อนเลยค่ะ เครื่องสำอางเซตแรกที่เราจะจัดก็คือเครื่องสำอางที่โต๊ะเครื่องแป้งของเราใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคนที่จะเริ่มต้นแต่งหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์หรือเครื่องสำอางให้เยอะมากมายวุ่นวาย แค่มีชุดพื้นฐานหรือชุด starter สำหรับใช้นะคะในแต่ละขั้นตอนก็เพียงพอแล้ว วันนี้อิ๋วจัดชุด starter มาให้ดูนะคะ ชุด starter ที่อิ๋วอยากจะ present ให้ดูวันนี้นะคะ มีเพียง สิบห้า ชิ้นเท่านั้นเอง นี่เลยค่ะ น้องเขาอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางอันเนี้ยทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้นะคะสามารถเป็นชุด starter ให้คนที่เพิ่งเริ่มที่จะแต่งหน้า มีทุกอย่างที่จะต้องใช้ในทุกขั้นตอนมาดูกันนะคะ ทีละชิ้นไปเลยนะคะอ่ะเริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะมีชุดแปรงแต่งหน้านะคะทุกคน ชุดแปรงแต่งหน้าเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องมีเยอะเหมือนช่าง <laughs> เรามีชุดแปรงแต่งหน้าหลักๆที่จะใช้ในแต่ละขั้นตอนก็พอ เริ่มตั้งแต่นะคะแปรงอันใหญ่สุดนะคะทุกคน แปรงอันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นทรงพุ่มนะ จะเป็นทรงพุ่มแล้วก็มีระดับของขนแปรงเนี่ยไม่เท่ากัน แปรงลักษณะแบบนี้เราใช้สำหรับการลงแป้งฝุ่นหรืออ่าแตะแป้งพับเพื่อที่จะเอาแป้งเนี่ยนะคะลงไปที่หน้าของเรานะคะ แปรงที่ใหญ่ที่สุดจะใช้กับพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด เห็นไหมแปรงชิ้นนี้ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่จะใช้บริเวณทั้งหมดของใบหน้าเลยนะคะ แปรงอันที่สองที่ควรจะต้องมีนะคะ อันนี้ก็คือแปรงไซส์ที่เล็กลงมา แล้วเห็นได้ว่าหัวของแปรงเนี่ยหัวของขนแปรงเนี่ยจะไม่เท่ากัน มันจะเฉียงนิดนึง แปรงอันนี้ใช้สำหรับการ contour หน้านะคะ